ไปแม่อุ้ยมุนท่างามนะครับ
มีเด็ทำไมไม่มีบูธเขามีอ่ะ
อันนี้ก็คงจะเป็นคณะศรัทธา วัดแม่ตำนะครับเนาะ บริจาคให้หอมมาสี่สิบบาทก็ออกขอบคุณ
อืม
ครอบครัวแม่อี้บุญที่แม่เจ้าได้อยู่เย็นเป็นทุกข์กินข้าวหุลำปากอยากหุลำใจกินอันใดลำไปหมดแม่อี้บุญเนอ อันดับต่อไปแม่อี้ ครับอันดับต่อไปแม่อี้เอ่ยมะลุทานะครับอันนี้ก็บริจาค ให้ห้องสี่สิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวว่าพระธาตุที่เป็นละดินน้ำไฟลมนะครับผสมกันกับวิธี จังหวัดบนดอยพระราชเสด็จก็ขอขอบคุณบุญกุศลนะครับแม่อื้อเอ่ยมะลุทานะครับ ขอแม่เจ้าได้อยู่ดีมีทุกข์อยู่กับลูกได้กินหวานหวานอยู่กับหลานได้กินอิ่มอิ่มแม่อื้อเออแม่อื้ออยู่คนเดียวกับแม่กับแม่ตุยนุ่ยนะครับ อันดับต่อไปปกหมวกสีคำนะครับ อันนี้ก็คณะทาที่ในประกอบบอกนะคงเป็นเฉพาะให้หมดนะครับเนาะบริจาคฝากไว้แห่งยี่สิบบาทขอพระคุณตาทั้งหลายผู้ปักรักษาครอบครัวปกหมวกที่ได้อยู่ร่มเย็นเป็นผู้ตั้งพระพุทธศาสนาเจ้าไปนานแสนนาน อันดับต่อไปนายกฤษดานันตานะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นคณะทาพี่น้องบ้านโฮงนะครับเนาะบริจาคให้หอมตามเลยกับวัดกับวากับพระพุทธศาสนามาหนึ่งร้อยบาท ขอให้เจ้าได้อยู่เย็นเป็นทุกข์จะมุ่งมั่นปรารถนาทำการทำงานหน้าที่การงานอันใดขอให้เจริญรุ่งเรืองมีอายุวันนะสุขภาระนะครับ วันนี้ได้เบาจากมาหนึ่งเต้าก็ขอให้กลับมาด้วยเต้าพันปูนเด้อ คุณกิจดานันตานะครับขอขอบคุณคุณกุศลด้วย